เธอ
ทำไม
ตอนที่1ฉากถึงฉากที่15ยังไม่มีฉันออกเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่ออกเหมือนกัน
คนขายยากับโสเภณีออกฉากที่17แล้วนะ
คนขายยากับโสเภณีเอ๊ะ
โสเภณีคือบทหล่ะหรือเปล่า
เออหรอแต่เขาไม่ยอมใส่ชื่อหรอได้นะแม่
อันนี้คือว่าด้วยเรื่องอะไรอ่ะ
แป๊บนึง
อยากเป็นนะ
เรื่องอะไรก่อนอันเนี้ย
ก็คุยกันเรื่องบทละครอยู่เออ
บทละครนางฟ้าคาบาเล่ไงที่ไปเล่น
ใช่ ที่
บทเทปเคยหาทำก่อนได้ไหม
อ๋อ
อ๋อเหรอ
โอเค
เธอหาทำอะไรเธอหาบทตัวเองอยู่อี
มึงเล่นเป็นอะไร
เป็นไม่รู้เป็นป้าลูซี่ป้าฮันนี่
ลูซี่ไม่ได้เล่นลูซี่มันเหมือนเฉยๆเราอะเหมือนลูซี่เฉยๆ
อะไร เหรอ
คนละตัวกัน
ใช่ มึงป้าฮันนี่ชื่อป้าฮันนี่อ่ะชื่อเหมือนแบบหมาแก่ๆเคยเห็นปะ ลาบราดอร์หรือว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าป้าฮันนี่
อุ้ย แกหรือในเรื่องนี้มันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของกระเทยวะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่มันรวมอยู่ด้วย
มึง
ฉันเล่นเป็นจูเลียแต่ว่าอยากเรียน
กันเนี่ย
เอ้ย
พี่ก๊อฟเล่นเป็นเลยนะ
ฉันเล่นเป็นโทโมะแต่ว่าอยากมีโมะมากกว่า
มึงเล่นเป็นเลยนะ
แป๊บนึง ตอนแรกไม่มีกูอ่ะ จบแล้วอ่ะยังไม่มีชื่อป้าฮันนี่เลยอ่ะ
มีมึงอยู่ในเทย
เออถ้างั้นเราทำงานที่เรามีส่วนที่เรามีก่อนเราทำงานส่วนที่เรามี
อ๋อเหรอ อ่ะโอเค มา
น้อง
ก่อน
ไปเอาน้ำแข็งไป
ตั้งใจมากตั้งใจมาก
เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งนะ
อ่ะรับเป็น tower หรือเป็นเหยือกเลยฮะเป็น tower หรือเป็นเหยือกฮะ
น้องไม่ อุ้ยเดี๋ยวนะแต่ก็บอกว่าเหมือนมากแสดงว่าสวยนะเหมือนสาวเชียร์เบียร์อย่างเงี้ย
หนูต้องเรียกนี่หรือเปล่าแบงค์
ไปเรียกมาเดี๋ยวเดินมานะเดี๋ยวเรียกนะ
ได้
น้อง
ขา
กลับไปเลยกลับไป เปลี่ยนใจไม่กินแล้วไม่กินแล้วกินไม่ลง
แม่ตามแม่แล้วเร็ว
มึงเหมือนเมนู
แม่ อะไรดีครับมึงกูใส่หมดแล้ว เป็นสายฟอแล้ว เหรอ
น้องสลับนั่งสลับนั่งหลังน้ำแข็งเอาวางไว้ตรงนู้น
เก็บหลังน้ำแข็ง
นั่งมาลองมานั่งดูเผื่อเปลี่ยนคาแรค
เห็นไหม
นั่ง
อ๋อเช็ดโต๊ะ
อีมอสอี แป๊บนึงกูเหมือนมาล่อซื้อยามากกว่าเลยพอนั่งอ่ะ
สายตำรวจเหรอ
นั่งนกต่อย ใส่แมสด้วย
มึงเป็นนกตุ๊ด
แป๊บนึงนะ
ไม่ใช่นางนกตุ๊ดนางนกแสก
ทำไมทำบุญมา2เบรกลักษณะมันไม่คือวะพอมางานเล่างานเข้าผับดูว่าลักษณะมันคือไปหมด
เดี๋ยวมึงเจอ มันเหมือนเนาะแม่เนาะ
เขาโชว์วานาบีไง
เลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกแหละว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าวัดดูสิหัวเราะจนน้ำตาไหลเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเนี่ยเราก็สามารถ
เก็บเมนูแล้วนะพี่โต๊ะอื่นรออยู่โต๊ะอื่น
หนูยังไม่ได้สั่งเลยหน
ยังไม่ได้สั่งแล้วแต่งตัวไม่เหมือนมาเที่ยวเลย
ู
แต่งตัวเหมือนมาวัด
อันนี้แต่งตัวมากินโต๊ะแชร์สั่งก่อนหนู
ยังไงแม่เบรกนี้มันยังไง
คือเราอ่ะไม่ต้องเข้าวัดเราก็สามารถทำบุญได้เหมือนกันมันมีกิจกรรมอื่นๆที่เธอเนี่ยก็ไปร่วมทำบุญได้อย่างน้องเจนนี่เขาก็มีการทำบุญทำทานในทุกวันศุกร์ให้กับจริงๆก็ไม่น่าจะเรียกว่าทำบุญเท่าไหร่เพราะว่าเป็นพวกเปรตมากกว่าที่มา
ใช่ไหมแม่ มัน
ขอข้าวขอของขอเงินแต่ว่าเราก็เคยไปทำบุญหลายๆเช่นเราไป ทำอะไรนะซ่อมโรงเรียนตอนนั้น
แม่เราเคยเอาของไปให้บนดอยบนภูเขาว่า
เราเคยเอาผ้าห่มไปให้น้องๆที่จังหวัด
อาแจกผ้าห่มจังหวัดเลย
เออใช
เลยใช่ก็เราเอาผ้าห่มให้น้องเสร็จปุ๊บพอเราไปลงแพปุ๊บหนาวหาย
่
น่าจะแบกผ้าห่มส่วนหนึ่งเข้ามา
และความอเนจอนาถนะคือมันที่ห้วยกระทิงอ่ะมันเป็นการลากแพไปอยู่
อืม
เออ
กลางน้ำแล้วกลับเองไม่ได้อ่ะ
อืม เออทำไมไม่แบ่งส่วนหนึ่งเอามาวะ
จริงสุดท้ายภาพที่เกิดขึ้นคืออะไรมา
อืม อืม
เอาเสื่อมาห่ม
ทุก คนงงมากห้วยกระเทยมันไม่ห้วยกระทิงแล้ว
โอ้ย
ห้วยกระเทย
ดูอนาถากว่าเด็กที่เราอุตส่าห์เอาไปช่วยเอาของไปบริจาคเขาอีกนะ
เออ เออไม่เชื่อไปดูสิ
ดู
เออแม่พอได้แล้วแม่มันเยอะแล้วเนี้ยเก็บเมนูแล้วโต๊ะอื่นเรียก โต๊ะอื่นเรียก เออ โต๊ะอื่นเรียก
หนูทำยอดอยู่เหรอหนูทำยอดอยู่เหรอ
เออขยับไปค่ะโต๊ะนี้จองค่ะพี่โต๊ะนี้จองเดี๋ยวลูกค้ามาค่ะนี่ขยับไป
ซึ่งการที่เจนนี่บอกว่าจองนะคะเรียกอีกอย่างให้เต็มๆว่าจองเวรนะคะ
ขโมยกระเป๋าใครมา
แขกลืมไว้ค่ะ
เทย Special